สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องสำคัญสำคัญที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องที่เอ่อกำลังเป็นที่จับตาในสหรัฐอเมริกาค่ะ คือเรื่อง government shutdown ครั้งล่าสุด ซึ่งเอ่อดูเหมือนว่าครั้งนี้มันจะมีอะไรมากกว่าแค่การปิดหน่วยงานชั่วคราวแบบที่เราเคยเห็นนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ใช่ครับ แล้วก็ประกอบกับมีคำเตือนที่ค่อนข้างน่าตกใจเหมือนกันจาก Ray Dalio ผู้บริหารกองทุน hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ เขาศึกษาเรื่องพวกมหาอำนาจ การรุ่งเรืองล่มสลายมาตลอดชีวิต เขาบอกว่าอเมริกากำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่มืดมนมาก โอ้โห คำนี้แรงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เป็นคำเตือนที่ต้องฟังเลยนะคะ เพราะดาริโอเนี่ยเขาไม่ได้มองแค่ตัวเลขเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่มองผ่านประวัติศาสตร์ยาวๆเลย การที่เขาเอาสถานการณ์ตอนนี้ไปเทียบกับเอ่อรูปแบบการล่มสลายของจักรวรรดิในอดีต มันก็ทำให้เราต้องคิดนะคะว่าชัตดาวน์รอบนี้มันมีอะไรลึกกว่าที่เราเห็นหรือเปล่า
ใช่ครับ นั่นคือประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้ครับ จะมาดูกันว่าทำไมชัตดาวน์ครั้งนี้ถึงดูแตกต่างแล้วก็อาจจะอันตรายกว่าเดิม มันเป็นสัญญาณเริ่มต้นของความผันผวนใหญ่ ๆ ที่เอ่อกูรูระดับโลกเขากังวลกันหรือเปล่า
แล้วผลกระทบมันจะไปถึงไหนบ้าง กระทบโลกยังไง แล้วมีโอกาสอะไรให้อาเซียน ให้บ้านเราไหม ท่ามกลางเรื่องวุ่นๆพวกนี้ค่ะ แล้วก็มุมมองผู้เชี่ยวชาญที่เขาอ้างถึงด้วย
ครับผม เริ่มกันที่ว่าทำไมมันไม่เหมือนเดิมก่อนนะครับ ปกติชัตดาวน์ก็คือสภาตกลงงบไม่ได้ หน่วยงานรัฐก็หยุดทำงานชั่วคราว มันก็เป็นการต่อรองทางการเมืองแหละครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยเอ่อดูเหมือนความตั้งใจมันจะต่างออกไป โดยเฉพาะจากฝั่งทรัมป์
ค่ะ ข้อมูลบอกว่าทรัมป์ไม่ได้พูดแค่เรื่องพักงานเหมือนเดิม แต่เหมือนขู่จะว่าใช้จังหวะนี้ไล่คนออกถาวรเลย ซึ่งมันคนละเรื่องกับที่เคยเป็นมาเลยนะคะ มีคนเปรียบเทียบกับตอนอีลอน มัสก์ทำกับ Twitter แต่แน่นอนอันนี้สเกลมันใหญ่กว่าเยอะ มันคือความมั่นคงของประเทศเลย
ใช่ครับ แล้วที่ชัดกว่านั้นคือการใช้ชัตดาวน์เป็นเครื่องมือทางการเมืองแบบเปิดหน้าเลย มีประกาศเลยว่าจะตัดงบโครงการเกี่ยวกับสภาพอากาศ แปดพัน ล้านเหรียญใน สิบหก รัฐที่พวกว่าเป็นเดโมแครต อันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องงบแล้วครับ มันคือการเอ่อข่มขู่ฝ่ายตรงข้ามกันชัด
เหมือนที่มีคนของทรัมป์ออกมาโพสต์เยาะเย้ยเลยนะคะว่า เป็นการตัดเงินทุนโครงการหลอกลวงสีเขียวอะไรแบบนั้น มันยิ่งชัดเลยว่าเจตนาคือการเมืองไม่ใช่เรื่องบริหารงบประมาณปกติ
ๆ ชัดเจนครับ ฝั่งเดโมแครตเขาก็ตอบโต้แรงเหมือนกัน ผู้นำสสเดโมแครตฮาคิมเจฟฟรีส์ก็บอกเลยว่าไม่ยอมถูกขู่แบบนี้ ก็สะท้อนว่าข้างในมันร้าวมาก ขัดแย้งกันรุนแรง พร้อมจะบวกกันเต็มที่แล้ว
การเมืองข้างในเดือดขนาดนี้ แล้วทำไมมันถึงถูกมองว่าอาจจะเป็นชนวนไปสู่ปัญหาระดับโลกได้ล่ะคะ บทวิเคราะห์เขาเปรียบเทียบได้น่าสนใจนะคะว่า เหมือนจุดไม้ขีดในห้องที่เต็มไปด้วยถังน้ำมันรั่ว แล้วอะไรคือถังน้ำมันรั่วที่ว่าคะ มีปัจจัยอะไรที่มันรออยู่แล้วบ้าง
ถังน้ำมันใบแรกที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ ตัวเงินดอลลาร์สหรัฐเองครับ ตอนนี้เนี่ยค่าเงินดอลลาร์กำลังเจอปัญหาเอ่ออ่อนค่ามากที่สุดในรอบ ห้าสิบ กว่าปีเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เรื่องใหญ่มากสำหรับสกุลเงินที่เป็นศูนย์กลางโลกมาตลอด
แล้วอะไรทำให้ดอลลาร์อ่อนขนาดนั้นคะ บทวิเคราะห์เขาว่ายังไงบ้าง
บทวิเคราะห์ชี้ไปที่ผลสะสมจากนโยบายหลาย ๆ อย่างในอดีตนะครับ โดยเฉพาะช่วงทรัมป์ทั้งเรื่องสงครามการค้ากับจีน การใช้จ่ายภาครัฐที่เยอะมาก ๆ โดยเฉพาะตอนโควิด ซึ่งก็ต้องพิมพ์เงินออกมาเยอะหนี้ประเทศก็สูงเป็นประวัติการณ์เลย พวกนี้มันค่อย ๆ กัดกร่อนความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั่วโลกนะครับ ต่อเสถียรภาพของดอลลาร์ในระยะยาว ก็เลยเริ่มเห็นสัญญาณว่า เอ๊ะ เงินมันเริ่มไหลออกจากสินทรัพย์ดอลลาร์มากขึ้น
นั่นคือถังใบแรก แล้วถังที่สองล่ะคะ ที่เชื่อมเชื่อมกันอยู่
ถังใบที่ สอง ที่สะท้อนความกังวลนี้ชัดๆ เลย ก็คือราคาทองคำครับ ที่พุ่งสูงปรี๊ดแบบน่าตกใจ การที่ราคาทองคำมันวิ่งไปใกล้ๆ สี่พัน ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ย เออเขาไม่ได้มองว่าเฮ้ย ไปเก็งกำไรกันดีกว่า แต่มันถูกมองเหมือนเป็นไซเรนเตือนภัยครับ ที่ดังลั่นไปทั่วโลกเลย
คำว่าไซเรนเตือนภัยในที่นี้หมายความว่ายังไงคะ
หมายถึงว่าคนกับนักลงทุนทั่วโลกเนี่ยกำลังหมดศรัทธาในระบบเงินกระดาษหรือ fiat currency โดยเฉพาะดอลลาร์ที่เป็นแกนหลักอยู่ตอนนี้ไงครับ เขาก็เลยมองหาสินทรัพย์ที่มันเอ่อจับต้องได้มีค่าในตัวเองมากกว่าในยามวิกฤต ซึ่งตามประวัติศาสตร์ทองคำก็คือสิ่งนั้นแหละครับ การที่คนแห่ไปซื้อทองกันเยอะๆเนี่ย มันสะท้อนความกลัวความไม่แน่นอนอย่างแรง ต่อระบบการเงินโลกปัจจุบันที่มันพึ่งดอลลาร์เป็นหลักอยู่
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือพื้นฐานการเงินโลกมันก็เอ่อมีความเปราะบางรออยู่แล้ว พอมาเจอการเอาชัตดาวน์มันเล่นเป็นเกมการเมืองแรงๆแบบนี้ มันก็เลยเหมือนไปเขย่าเสาที่มันง่อนแง่นอยู่แล้วให้ยิ่งสั่นเข้าไปใหญ่
ถูกต้องครับ
ซึ่งสถานการณ์พื้นฐานที่มันอ่อนไหวแบบนี้เนี่ย ยิ่งทำให้มุมมองของคนที่มองภาพใหญ่ๆ อย่าง Ray Dalio ที่เราพูดถึงตอนต้น น่าสนใจขึ้นไปอีกนะคะ เขามองเรื่องนี้เชื่อมกับประวัติศาสตร์ยังไงบ้างคะ
Ray Dalio นี่มองกว้างมากครับ เขาใช้ข้อมูลประวัติศาสตร์ย้อนไป ห้าร้อย ปีเลยนะ เพื่อดูรูปแบบการขึ้นการลงของมหาอำนาจต่างๆ จากโมเดลของเขาเนี่ย ดาลิโอวิเคราะห์ว่าสหรัฐตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นที่ ห้า ของวงจรนี้ครับ
ขั้นที่ ห้า นี่ลักษณะสำคัญสำคัญมันเป็นยังไงคะตามโมเดลของเขา
ขั้นที่ ห้า หลักๆ เลยคือ สังคมมันจะแตกแยกกันมากทางการเมืองแบบรุนแรงแก้ไขยาก มีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจสังคมสูงมากๆ มากๆ แล้วที่สำคัญคือคนเริ่มไม่เชื่อมั่นในสถาบันหลักของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลศาลหรือแม้แต่สื่อ ซึ่งลักษณะพวกนี้เอ่อมันก็ดูจะสะท้อนภาพสังคมอเมริกันหลายปีมานี้ได้ค่อนข้างชัดนะครับ
และคำเตือนที่น่ากังวลที่สุดของดาริโอคืออะไรคะ
คำเตือนที่แรงที่สุดของเขาคือ ถ้าความขัดแย้งภายในพวกนี้มันยังแรงขึ้นเรื่อยๆ หาทางออกไม่ได้ สหรัฐก็เสี่ยงมากที่จะก้าวเข้าสู่ขั้นที่ หก Stage หก ซึ่งเป็นขั้นสุดท้ายในโมเดลของเขา และนิยามของขั้นที่ หก ก็คือ สงครามกลางเมือง หรือการล่มสลายของสังคมอย่างรุนแรง โอ้โห นี่คือคำเตือนที่หนักมากนะครับ จากคนที่ศึกษาข้อมูลพวกนี้มาทั้งชีวิต
โห ฟังแล้วก็น่าคิดมากเลยนะคะ แค่ความขัดแย้งการเมืองภายใน ถ้ามันไปถึงจุดนั้นจริง ๆ ผลกระทบต่อโลกนี่ประเมินไม่ได้เลย น่าสนใจนะคะ มุมมองประวัติศาสตร์ของดาลิโอ ชี้ไปที่ความขัดแย้งภายใน และอย่าง Nouriel Roubini หรือดรดูม ที่เขาแม่นเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจล่ะคะ เขามองเห็นความเสี่ยงทางเศรษฐกิจอะไรที่เชื่อมโยงกันบ้าง
ครับ Nouriel Roubini ที่เราจำกันได้ว่าเขาทำนายวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี สองพันแปด ได้เป๊ะๆเนี่ยเขามองว่านโยบายเศรษฐกิจบางอย่างที่ มีความเสี่ยงจะถูกนำกลับมาใช้ โดยเฉพาะแนวทางแบบทรัมป์มันอาจจะพาอเมริกา แล้วก็อาจจะลามไปทั่วโลกเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า Stagflation ครับ
Stagflation พอจะอธิบายสั้นๆ ให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
Stagflation นี่เหมือนฝันร้ายของนักเศรษฐศาสตร์เลยครับ มันคือสภาวะที่แย่ๆซ้อนกัน คือเงินเฟ้อสูงมาก ของแพงไม่หยุด แต่พร้อมๆกันนั้น คนก็ตกงานเยอะ อัตราว่างงานสูง แล้วเศรษฐกิจโดยรวมก็โตช้าหรือไม่โตเลย จี ดี พี ต่ำ เหมือนรถที่เครื่องยนต์ติดติดดับดับๆ แต่ค่าน้ำมันกลับแพงขึ้นเรื่อยๆอะครับ มันแก้ยากมากทางนโยบาย เพราะถ้าจะขึ้นดอกเบี้ยคุมเงินเฟ้อ เศรษฐกิจก็อาจจะยิ่งพัง คนตกงานเพิ่ม แต่ถ้าจะลดดอกเบี้ยอัดฉีดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ เงินเฟ้อก็อาจจะยิ่งพุ่งไปกันใหญ่
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แปลว่าทั้งสองมุมมองเลยทั้งจากประวัติศาสตร์ของดาลิโอ แล้วก็เศรษฐศาสตร์ของรูบินีกำลังชี้ไปที่จุดอันตรายคล้ายๆกัน ที่มีต้นตอมาจากความขัดแย้งภายในที่มันแรงขึ้น แล้วก็ส่งผลกระทบต่อๆกันไป
ถูกต้องครับ ประเด็นสำคัญที่อาจจะใหญ่กว่าตัวชัตดาวน์เองด้วยซ้ำก็คือวิกฤตความเชื่อมั่นที่มันสร้างขึ้นมา การที่ผู้นำการเมืองใช้กลไกของรัฐเป็นอาวุธ เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองแบบไม่แคร์อะไรเลยเนี่ย มันทำลายความเชื่อมั่นที่โลกเคยมีต่ออเมริกา ว่าเป็นประเทศที่มั่นคง คาดเดาได้ ยึดหลักการ เพราะเสาหลักที่เคยค้ำยันระเบียบโลกมันเริ่มสั่นคลอนให้เห็นชัดๆ แบบนี้ มันก็เกิดสภาวะที่เรียกว่าสุญญากาศแห่งอำนาจ power vacuum ขึ้นมาได้ครับ
แล้วในภาวะที่เสาหลักดูเหมือนจะสั่นๆ แบบนี้ ภูมิภาคอื่นๆ อย่างอาเซียนเรามีการเคลื่อนไหวอะไร เพื่อรับมือหรือสร้างทางเลือกของตัวเองบ้างไหมคะ บทวิเคราะห์ที่เราดูมาเขาชี้ไปทางไหนบ้าง
มีครับ มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจและสำคัญมากในอาเซียนเลย คือความพยายามร่วมกันสร้าง โครงสร้างพื้นฐานทางการเงินของภูมิภาคขึ้นมาเอง เพื่อลดการพึ่งพิงเงินดอลลาร์ในระยะยาวครับ สิ่งที่เป็นรูปธรรมมาก ๆ เลยคือโครงการ Regional Payment Connectivity หรือการเชื่อมโยงระบบชำระเงินระหว่างประเทศในอาเซียนนี่แหละครับ
การเชื่อมโยงระบบชำระเงินนี่มันทำงานยังไงคะในทางปฏิบัติจริง ๆ
อธิบายง่ายๆ ก็คือระบบจ่ายเงินย่อยๆ ของแต่ละประเทศในอาเซียน อย่างพร้อมเพย์บ้านเรา PayNow สิงคโปร์ DuitNow มาเลเซีย คิว อาร์ เอส อินโดอะไรพวกนี้ครับ มันกำลังถูกเชื่อมเข้าหากันโดยตรงเลย ผลที่เกิดขึ้นจริง ๆ ก็คือ คนในประเทศสมาชิกเนี่ยสามารถใช้แอปธนาคารในมือถือของตัวเอง สแกน คิว อาร์ Code จ่ายเงินค่าของ ค่าบริการ ในประเทศสมาชิกอื่น ๆ ที่เข้าร่วมได้เลยทันที โดยเงินมันจะถูกแปลงค่าระหว่างสกุลท้องถิ่นโดยตรงเลย ไม่ต้องวิ่งไปผ่านดอลลาร์เป็นตัวกลางเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ
โห จริงเหรอคะ หมายความว่าสมมติเราไปเที่ยวมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโด ก็ใช้แอปธนาคารไทยสแกนจ่ายที่ร้านค้าได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ในประเทศที่เขาเชื่อมระบบกันเรียบร้อยแล้วทำได้เลย มันทำให้การเดินทาง การท่องเที่ยว การค้าขายเล็ก ๆ น้อยๆในภูมิภาค มันสะดวกขึ้นมากๆ ลดค่าธรรมเนียมแลกเงิน ลดความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเมื่อเทียบกับดอลลาร์ และที่สำคัญสุด ๆ เลยคือ มันลดบทบาทลดการพึ่งพาดอลลาร์ในชีวิตประจำวันของคนในภูมิภาคจริง ๆ เนี่ยแหละครับที่บทวิเคราะห์เขาเรียกว่าเป็น de-dollarization ของจริงที่จับต้องได้ มีผลกับคนจริง ๆ ไม่ใช่แค่แนวคิดลอย ๆ แล้ว
นี่คือการสร้างภูมิคุ้มกัน สร้างทางเลือกให้ภูมิภาคเราเองจริง ๆ เลยนะคะ น่าสนใจมากค่ะ แล้วในขณะที่อาเซียนกำลังสร้างระบบของตัวเองขึ้นมาแบบนี้ มีมุมมองเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับประเทศไทยไหมคะ ในฐานะที่บทวิเคราะห์บางส่วนมองว่าเราอาจจะเป็นหลุมหลบภัยที่น่าสนใจสำหรับเงินทุนต่างชาติ
มีพูดถึงประเด็นนี้ครับ บทวิเคราะห์อ้างถึงมุมมองของผู้จัดการกองทุนต่างชาติบางคนนะครับ ที่มองว่าท่ามกลางความผันผวนความเสี่ยงที่มันสูงขึ้นในตลาดหลักๆ ทั่วโลกเนี่ย ประเทศไทยกลับดูน่าสนใจในฐานะแหล่งพักเงินทุนหรือ Safe Haven ด้วยเหตุผลหลายอย่างเหมือนกันครับ
มีปัจจัยอะไรบ้างคะที่ทำให้ไทยถูกมองแบบนั้น
อย่างแรกเลยคือ โครงสร้างเศรษฐกิจไทยมันค่อนข้างหลากหลายครับ ไม่ได้พึ่งอุตสาหกรรมเดียว หรือตลาดส่งออกเดียวมากเกินไป มันก็เลยมีความสามารถในการเอ่อรับแรงกระแทกจากข้างนอกได้ดีกว่าประเทศที่เศรษฐกิจพึ่งไม่กี่อย่าง อย่างที่สองคือ นโยบายต่างประเทศของไทยที่พยายามวางตัวเป็นกลาง ไม่เลือกข้างชัดเจนในสงครามการค้าหรือความขัดแย้งมหาอำนาจ ซึ่งตรงนี้ทำให้ไทยยังค้าขาย ยังมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่ดีได้กับทุกฝ่าย ทั้งจีน ทั้งสหรัฐ ทั้งกลุ่มอื่น ๆ อันนี้เป็นจุดแข็งที่สำคัญมากเลยนะครับ ในยุคที่โลกมันกำลังแบ่งขั้วชัดขึ้นเรื่อยๆ
ความเป็นกลางนี่ดูจะเป็นแต้มต่อสำคัญจริง ๆ นะคะ ยุคนี้ แล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะ
ปัจจัยที่ สาม ที่เขาพูดถึงกันคือความต่อเนื่องของนโยบายส่งเสริมการลงทุนครับ โดยเฉพาะผ่าน บี โอ ไอ ที่ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอะไรต่างๆ ดึงดูดการลงทุน แล้วก็ควบคู่ไปกับการพัฒนาพื้นที่ อี อี ซี หรือเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ที่เน้นอุตสาหกรรมไฮเทค อุตสาหกรรมอนาคต พวกพลังงานสะอาด รถยนต์ไฟฟ้า อี วี เทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆ สิ่งเหล่านี้มันช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนระยะยาวครับ ที่มองหาฐานการผลิตการลงทุนที่มั่นคงหน่อย
การที่เราเคยผ่านวิกฤตต้มยำกุ้งปี สี่สิบ มาแล้วก็คงเป็นบทเรียนสำคัญเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้ทั้งภาครัฐภาคเอกชนเรามีความรอบคอบ มีภูมิคุ้มกันทางการเงินมากขึ้นในวันนี้ เทียบกับมหาอำนาจบางที่ที่อาจจะกำลังเจอปัญหาคล้ายๆ ที่เราเคยเจอมาแล้วหรือเปล่าคะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดครับ บทเรียนราคาแพงจากปี สี่สิบ เนี่ย มันก็สร้างความตระหนักความระมัดระวังในการบริหารความเสี่ยงจริง ๆ ทั้งระดับใหญ่ระดับเล็กทำให้สถาบันการเงินธุรกิจไทยแข็งแกร่ง รอบคอบขึ้น ซึ่งก็อาจจะเป็นข้อได้เปรียบเล็ก ๆ ในยามที่ระบบการเงินโลกกำลังเจอความไม่แน่นอน ความเสี่ยงใหม่ ๆ ที่อาจจะคล้ายๆ ความผิดพลาดในอดีต ที่มหาอำนาจบางประเทศกำลังเจออยู่ตอนนี้ก็เป็นได้ครับ
ค่ะ ก็นับว่าเป็นมุมมองที่ให้เห็นทั้งความเสี่ยงแล้วก็โอกาสที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ครับ และในตอนท้ายนี้อาจจะมีคำถามปลายเปิดทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อนะครับว่า ในขณะที่ระเบียบโลกเก่า ที่มีมหาอำนาจที่เราคุ้นเคยเป็นผู้นำกำลังเจอความท้าทายสั่นคลอนอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย แล้วระเบียบโลกใหม่ ที่อาจจะกำลังค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมา ไม่ว่าจะผ่านความร่วมมือระดับภูมิภาคแบบอาเซียน หรือผ่านเทคโนโลยีการเงินใหม่ๆ หน้าตาของมันจะเป็นยังไง แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ การปรับตัวของเราล่ะครับ ทั้งในฐานะคนคนหนึ่ง ทั้งในฐานะประเทศ เพื่อที่จะมองหาและก็คว้าโอกาสท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง ความวุ่นวายครั้งใหญ่นี้ ควรจะเป็นไปในทิศทางไหน นี่คงเป็นคำถามใหญ่ที่เราทุกคนต้องช่วยกันคิดหาคำตอบกันต่อไปครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของประเด็นข่าวในวันนี้ครับ หากเพื่อนๆคิดว่าข่าวนี้มีประโยชน์ หรืออยากให้คนรอบตัวได้รับรู้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกด Subscribe จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตจากเรา แล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่อง PODCAST-NiC ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ